โอ้โห ปตทนี่คือสุดยอดเลยนะ คือรอมานานเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ต่อย ONE นะครับเขาเนี่ยมีประสบการณ์ตอนที่เขาต่อยไทยไฟท์คาดเชือกนะนวมจริงๆข้างในก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็เอามาพันเชือก ซึ่งก็จะมีความคล้ายกันกับนวมของ ONE นั่นแหละ ผมเชื่อว่าปตทเนี่ยมีความคุ้นเคย ซึ่งยกหนึ่งเนี่ยก็ให้เอเลียสนะ ด้วยความที่ว่าพอปตทเข้าไปแล้วเนี่ยไปเจอแยบไปเจอ หนึ่งสอง เนี่ยโอเคเราให้เอเลียส ยกสองเนี่ยผมว่าปตทเนี่ยฉลาดมากๆเลยนะโดยการเข้าไปวงในรัดแบบรัดตีรัดตีรัดตีเลยอะคือ น่าจะแบบตีได้ยันเช้าอะแล้วก็พอยกสามเนี่ยส่วนตัวผมแล้วกันนะ ผมมองว่าเข่าของปตทเนี่ยเพียงพอที่จะชนะ สอง ต่อ หนึ่ง ยก แต่ว่าก็มีกรรมการมีกรรมการท่านหนึ่งก็คือมองว่าปตทชนะ แล้วก็อีก สอง ท่านเนี่ยมองว่าทางเอเลียสชนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นอาจจะเป็นว่า damage เพราะ ONE เนี่ยเขาก็จะให้ค่า damage มากๆ ซึ่งหน้าของปตทอาจจะมีรอยช้ำหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ หรือเขาอาจจะมองว่าวงนอกของเอเลียสเนี่ยทำได้ดีกว่าปตทยังไงก็ตามผมเชื่อมั่นในปตทว่าไฟต์เนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็ไฟต์ถัดๆไปนะครับผมผมจะรอเชียร์เพราะผมเชื่อว่าปตททำได้แน่นอนครับผม
ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ขอโทษ
วงในของปตทนี่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คางของปตทเนี่ยคือสุดยอดเลยคือถ้าหมัดไม่หนักจริงเนี่ยกดไม่หล่นแน่นอน
เอฟซีทุกคนด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้แบบไปถ่ายรูปกับเอฟซีทุกคนนะครับที่
แล้วก็หมัดของปตทเนี่ยก็ไม่ได้กลัวเลยนะเรา